เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกมเอ่อ Zettai zetsumei toshi 3 นะครับจาก part ที่ผ่านผ่านมาหลายๆ part นะผมได้อ่านผิดนะครับผิดไปเยอะเลยด้วย นะครับโอ้ยกระตุก โอ้มีพลังงานนะเนี่ย นะครับจาก part ที่แล้วนะครับเราได้เอ่อลงไปชั้นใต้ดินนะครับแล้วก็ชั้นใต้ดินเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนนะครับจนมันกระทั่ง เอ่ออาจจะแก๊สรั่ว <laughs> แล้วก็ระเบิดนะครับแล้วเราก็กระเด็นมาสองคนนะครับแต่อีกคนหนึ่งนี่ที่เป็นผู้หญิงอกใหญ่ๆลองลงมาจากอีนี่นะครับอุ้ย นั่นแหละครับดันมาอยู่ข้างบนได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะวาร์ปมานะครับหรือมีพลัง ที พี ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวถอดหน้ากากกันแก๊สออกอ้าว ออกก่อน นะครับ อ้าว ตู้จะถอดออก ถอดไม่ได้ เฮ้ย ชิบหาย จะจุปากอย่างนี้เหรอครับ เอ๊ะหรือว่ามันให้ใส่ไว้ฮะ ผมว่ามันก็ไม่น่าใช่นะ เอ๊ะ เฮ้ยมันถอดออกไม่ได้ อ๋อนี่มันชุดไอ้บ้า อืมดอ เสียงงูตั้งนาน นะครับ โอเคเราจะไปเอ่อทางไหนดีวะ ทางทางทางนี้แล้วกันนะเพราะว่าทางนี้เรายังไม่ไปเอ้ยนั่นไงมีของด้วย เช็คของเช็คของ มันคือ มันคือรองเท้า รองเท้าอะไรวะ เป็นรองเท้าแบบสีนี้ครับแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลนะฮะ รองเท้าแบบนี้เลย เอ๊ะเดี๋ยวชุดวาบวิวไว้ไหม นะครับแต่ละชุด <laughs> รับไม่ได้ อืมชุดนี้ก็พอรับได้นะแค่กางเกงอ่ะ นะครับเราก็ต้องใส่รองเท้าก่อนนะครับรองเท้า น่าจะอยู่ด้านล่าง ด้านล่างสุดนี่ไง โอเคลองดูดิโอเค ใช้ได้อยู่ อะไรครับตอนนี้เที่ยงคืนเหรอ อุ้ยแผ่นดินไหว เที่ยงคืนทำไมสว่างจังเฮ้ยดูนั่นสิ แผ่นดินเลื่อน วิ่งสิครับ อือหือแผ่นดินยกขึ้นด้วยนะ เหมือนมันปิดทางไม่อยากให้เรากลับไป
危ないところだったわね。
โอ้ เหมือนมันมีชีวิตเลยนะ แผ่นดินไหวเนี่ย นะครับเสียงคิคุ คิคุ <laughs> โอ้ตรงนี้ของเยอะ นี่อะไรเอ่ยรองเท้าหนัง ไม่ใส่นะครับ เราชอบใส่รองเท้าอย่างนี้มากกว่าครับเด็กเนิร์ดดี โอเคตรงนั้นก็มีของวุ้ย น่าจะเป็นชุดนะครับไอเหลี่ยมๆอย่างนั้นเนี่ย อืม เฮ้ยมีแอบด้วย ชุดเย้ชุดสูทขาวไม่ใส่ครับเก็บแต่ไม่ใส่ ตรงนั้นมีแอบไม่เนียน นี่จะไม่มีลูกศรชี้นี่เนียนแล้วเนี่ยบอกเลย มันคืออะไรครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เข็มทิศ <laughs> เข็มทิศแบบเครื่องบินกระดาษ มีอย่างงี้ด้วย ต่อไปจะมีดิวโดไหมเนี่ย โอเวนกรรม อู้ หืม เจ็ดจุดแปด ลิตร ตรงนี้มี เฮ้ย จักรยาน เอามาปั่นได้เปล่าเนี่ย เหยียบได้นะ ปั่นไม่ได้ <laughs> ตรงนั้นก็มีของครับผม อุ้ย ของเยอะเนี่ย อึดเจาะ ตรงนี้เป็นเหมือนกับโน้ต อืม เอามีเลือดลดแล้วด้วย ลดจากอะไรเนี่ย เฮดโฟน ใส่หน่อยก็ดี ดูดี นะครับ แต่ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า ถอดออกเลย โอเค เรามานั่งพักหายใจสักครู่ไหม สักครู่แล้วกัน นะครับ เฮ้ย นะครับ หายใจไม่ออก จะเหนื่อยใจเกินไปแล้ว แหม ไม่เซฟครับ นะครับ แค่มานั่งพักเฉยๆ รอค่า stamina ลดลงไปให้หมดก่อน โอเค วิ่งต่อครับ ปกตินั่ง อื้อหือ อีกแล้ว นั่งที่พื้นก็ได้นี่ครับ ไปลงทุนทำไมหาเก้าอี้มานั่ง นะครับ สงสัยเขาเอ่อระแวงจัดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นมี ประตูนะครับ อืม ล็อก เยี่ยม เยี่ยมเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้นี่น่าค้นมาก อะไรครับ ต้นกัญชา <laughs> ต้นกัญชา ไม่มีอะไรครับ โอเค ไปอีกทางหนึ่งนะมันล็อก ตา โอ้ เมืองแถบๆนี้นี่ แผ่นดินนี่ยกสูงบ้างล่ะ ถล่มบ้างอ่ะ ดูเดี๋ยว เละเทะครั้งยิ่งใหญ่เลยเนี่ย โอ้ อยากให้มีภาคสี่ออกอ่ะ มีแล้วแหละครับ แต่ว่าโดนปิดโปรเจกต์ไปแล้ว นะครับ น้ำตาจะไหล โอเค ฉาก cutscene ไหนครับ ซูมสักไกลเหรอ เดินกันมา
ちょっと待って。
เดี๋ยวก่อนนะ อะไรครับ
今、人の声が聞こえた気がする。
ไม่รู้ครับ
あっちだわ。
หืม มันคืออะไรครับ วิ่งไปไหนเจ๊ เดี๋ยวลง อีบ้า เดี๋ยวก่อน เช็คของก่อน <laughs> ที่พูดเมื่อกี้นี่คือ นะครับ กลัวครับผมนะครับ ไม่อยากอยู่คนเดียว เหงา เฮ้ย นั่นไง นั่นไง มีแอบจริงด้วย เสื้อจ๋า เสื้อเนี่ยที่อยากได้ ว้าว ใช้ได้เลย ใส่ดูสิ ดูดีขึ้นมาหน่อยนึง นะครับอึดเชื่อ อึด ปีน ปีนอับปีนรถไม่ได้เหรอ ไปหาผู้หญิงก่อนนะครับ เฮ้ย มีคนติด มีลูกด้วย ไม่ช่วยไม่ได้ครับ อุ้ย เหมือนกับ ติดออกมาไม่ได้นะเออ
大丈夫ですか？
あの、
คือว่า
自警団の方ですね。
อะไรครับ
そうです。まだ戻
ลูกฉันหิวนมมาก
ママ、
หืม
お腹。
เมื่อตะกี้เหมือนได้ยินเสียงท้องร้องด้วยเนี่ยอะไรครับ
本当ですか？じゃあ、
อืมจริงเหรอ
私は。
นะครับรู้สึกว่าเหมือนกับตัวเราจะพูดว่าเดี๋ยวไปหาของกินมาให้นะครับว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าคนแม่จะจะพูดว่าจริงเหรอนะครับเหมือนกับว่าประมาณว่าเฮ้ยแปลกใจจังนะครับอืมเข็มทิศตามตัว เอ็น ไปนะครับเข็มทิศนี่ก็คือเหมือนกับทางบอก quest ละมั้งการบอกเส้นทางบอกเป้าหมายนะครับคิดว่างั้นนะเอ๊ะหรือมันจะไม่ใช่ไม่รู้นะ <laughs> ไปที่ประตูนี้ก่อนนะครับหรือว่าแม่กับลูกคู่นั้นมันอาจจะมีกุญแจครับผมนะครับกุญแจเข้าไปในตึกแล้วมันให้มานะครับอืมเช็คอ้าวไม่ได้มันต้องเข้าได้สิครับไม่งั้นมันจะสร้างมาให้ล็อกทำไมเออคุยกับต้นกัญชาต้นกัญชาอ่ะอ่ะอ้าวเฮ้ยมีกุญแจแล้วทำไมตอนแรกกูค้นไม่เจอวะไอ้ต้นกัญชาเนี่ยมันซ่อนลึกอะเนี่ยซ่อนไว้ในดินเชียวไปนั่งก่อนทั้งนั้นนะครับ <laughs> ต้นกัญชาไอ้บ้าคนครั้งแรกค้นค้นไม่เจอนะครับมาครั้งที่สองนี่ค้นเจอโอ้เวรกรรมจะจะมาพักเฉยๆเนี่ยดันมาเซฟซะงั้นเออช่างเหอะโอเควิ่งไปเปิดห้องนะครับมันอาจจะให้มาหาอะไรสักอย่างนะครับเพื่อให้สองแม่ลูกคู่นั้นมีชีวิตรอดอ๋อเปิดยังไม่ได้นี่ต้องใช้กุญแจช่วยกุญแจโอเคได้แล้วครับเข้าไปแล้วเสียงยังกับ Resident Evil เนี่ยเสียงเปิดประตูนี่แบบโอ้โหบรรยากาศก็ให้เลยเนี่ยนะครับอย่างกับ Resident Evil Zero นะครับเผลอๆเล่นๆแล้วมีผีออกมาเนี่ยยิ้มเลยตูบานแจ้โอ้ชุดสูทนี่ก็ใช้ได้เนี่ยเสียอย่างเดียวนะครับรองเท้ายังไม่มีเอ้ยมีนี่ว่าแต่ว่ามันอาจจะไม่เข้ากันก็ได้ผมชอบใส่ตัวสีดำมากกว่านะครับตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะดูดีสุดแล้วนะครับก็อย่างที่บอกผมชอบใส่อะไรแบบเรียบๆง่ายๆนะครับโอ้โหบานตะไทยผ้าปิดปากรุ่นอัปเกรดแล้วก็หนังสือพิมพ์นะครับอยากได้ของเด็กมากกว่าอะไรเนี่ยสกอตเทปเหรอเทปเหรออืมมันคืออะไรครับไม่เข้าใจโอเคเราไปค้นอีกมีเส้นทางอีกนี่ไง อ้าว โอ้โห ของของของ เย็ดเข้นี่มันห้างนี่ว่ะ โอ้โหโอ้โหอย่างเยอะปลาทูน่า เก็บสิครับ เอาไปแดกบังก็ได้ไม่มีใครว่ามึงหรอกครับ นะฮะ เอาไปทำเข็มทิศทำไม ตูไม่เข้าใจ นะโอ้ยเฮ้ย อะไรครับ กระเป๋าเหรอ เย็ดเค อัปเกรด อือหือสีแดงสดน่ารักเชียวมุ้งมิ้ง ลองดูด้านเอ่อด้านขวานะมันจะมีแถบช่องเพิ่มขึ้นมานะแถบช่องเก็บของเนี่ย โอ้สุดยอดในกระเป๋าอัปเกรด นะครับ โอ้ผมนี่ยิ้ม ตัวนี้อะไรอีกเนี่ย นะโมตัสสะนะโมตัสสะอย่าเป็นเข็มทิศอย่าเป็นเข็มทิศอย่าเป็น โอ้ย เกมนี้มันอะไรเนี่ย ของมีเด็กไม่เด็ก เอาไปทำเข็มทิศหมด อือหือ เหยียดเค โอ้ชอบน่ารักมุ้งมิ้ง ว้ายน่ารัก เราจะไม่เล่นแบบแต่งเสื้อผ้าแบบเท่ๆนะครับเราจะใส่แบบปัญญาอ่อนนะครับ นี่เลยครับ เท่ไปเลยเท่ขาดบาดใจสาว สาวๆเห็นนี่นึกว่าเป็นคนบ้าเลยเนี่ย อ๋อไม่มีของเลยเหรอ ไม่มีแล้วนะครับ เออเจอผมเพิ่งตื่นนอนอะตื่นมาปุ๊บก็เจออะไรเนี่ยแผ่นดินไหวถล่ม ห้องน้ำชายเข้าไม่ได้ห้องน้ำหญิงนะ อืมถ้าเข้าได้ก็สวยไป นะครับเราจะเราจะรู้ว่าห้องน้ำหญิงเป็นยังไงนะครับ ตอนเด็กเกิดมายังไม่เคยเข้าห้องน้ำหญิงเลยนะครับยกเว้นตอนเด็กครับตอนสองสามขวบเนี่ย นะครับ เพราะว่าเด็กทำอะไรก็ไม่ผิดนะครับนี่ตู้หื่นตั้งแต่เด็กเลยเลย โอ้แล้วก็ไปประจานตัวเองด้วย อืมลูกข่างเข็มทิศอีกนั่นไง ไม่เอาครับ โอ้ รองเท้า โอ้โหรองเท้าคาวบอย ใส่ทีนี้ต้องอุบาทโอ้ยจ๊ะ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  โอ้ย สะเทือนบ่อยจังนี่อะไรครับหมวกอะ ไม่ใส่แน่นอนครับมันปัญญาอ่อนเกินครับ <laughs> มันปัญญาอ่อนเกินโอ้แว่นเท่เนี่ย อืมมันจะเหมาะกับการใส่สูทเลยด้วยนะครับชุดเซ็ตสูท ชุดอะไรเอ่ย เย็ด ใส่สิครับ อย่างนี้แหละชอบชอบ โอเค ว้าว เท่ครับ เท่เท่เท่ เฮ้ย มีคน เป็นไรเปล่า ลุง อ้าว stamina ลด เอ้ย stamina เพิ่ม เป็นไรปะฮะ มันให้กุญแจมาอีกดอกเนี่ยครับ เอาไปไขอะไรครับ ห้องนี้อ่ะ ไม่ใช่ ลุงเป็นไรเนี่ย ลุงต้องการอะไร ผมไปหาไหมลุง อดทนไว้ อย่าเพิ่งตายนะลุง ไปแช่งเขาซะงั้น กุญแจนี่เอาไปไขอะไรครับ ไม่รู้ ไม่รู้เจตนาลุงเลย นะครับ จริงแล้วมันก็รู้แหละ มันก็บอกอยู่นะ แต่ว่าตัวอ่านญี่ปุ่นไม่ออกไง นะฮะ เดี๋ยวเอาไปขายห้องน้ำครับ ห้องน้ำเปล่า อ่ะ ไม่ ก็ไม่แน่นะ อ่ะ ไม่ใช่ <laughs> ลุงบอก โอ้โห หลานเอ้ย ลุงปวดขี้อ่ะ หลานช่วยเช็คทีซี่ห้องน้ำใช้ได้หรือเปล่าอ่ะ ถ้าจะบ้า ไม่ก็ โอ้ สีชมพู กุญแจสีชมพูไปเช็คห้องน้ำหญิงสิ นะครับ เวรกรรม สมองตูคิดแต่เรื่องอย่างนี้แหละ หรือว่าด้านหน้าครับ มันอาจจะมีประตูอยู่ โอ้ย เหนื่อย ลุงผมเหนื่อย เหนื่อยจะตาย เอ้ย นี่เปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงชัวร์เลย มาเสียงดังแกะๆๆด้วยนะ แสดงว่าเปิดได้ ได้ครับ เอ๊ะ มีสองชิ้น นี่คืออะไรฮะ อืม คอนดอมเหรอ ทุย คอนดอม ไม่ใช่ครับ เป็นตราใหม่นะครับ นั่นก็ไม่ใช่อีก เอ่อ ชุดสูท ไม่เอาครับ มันเปลี่ยนสีนิดหน่อยอีก มันวิ่งได้อีกนี่หว่า อุ้ย อืม แล้ววิ่งกลับไปให้ลุงอ่ะ ผมว่าลุงแกต้องการความช่วยเหลือแน่ๆเลย นะ <coughs> ไม่งั้นลุงแกคงไม่ให้กุญแจมา แล้วก็บอกว่าหลานเอาไปกินซะนะ เป็นขนมอ่ะ ลุงเห็นแวบๆอยู่ชั้นบน นะ มันคงไม่ใช่อย่างนั้น ต้องกลับไปหาลุงแกครับ เราต้องช่วยให้ได้ครับผม ช่วยคนให้ได้มากที่สุด ลุงรอหน่อยนะ ถึงผมจะเหนื่อยปางตายยังไง ผมก็จะกลับไปนั่ง <laughs> แล้วก็กลับมาช่วยลุงอีกที มาแล้วลุง เอส ที นี่โอ้โห ค่าแบบโอ้โห โคตรอ่อนแรง มาแล้วครับลุง เอ่อ ไอ้นี่ อ้าว ไม่ใช่เหรอ งั้นอะไรครับ หรือไอ้นี่ อ้าว ไอ้นี่ล่ะ ไม่ได้จะใช้เองจะให้ลุง สงสัยพวกเครื่องแต่งกายนี่เราจะให้ลุงไม่ได้นะหรือสร้อยคอครับ เอ้ยไม่ดิสร้อยคอมันของคุณผู้หญิงคนนั้นนะครับ อืม เอ้ยเราไม่มีอะไรช่วยลุงได้เลยเหรอ ไม่ลุง อ่าพาเช็ดหน้า เอ้า มันถือมันทำไมครับ ถือทำอะไร แล้วลุงล่ะ เอ้ยอย่าบอกว่าช่วยลุงไม่ได้ครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่า มันตายห่าไปนานแล้วครับแต่ว่าเรามาค้นแล้วก็เจอกุญแจ นะครับดูสิครับเขาไม่ขยับเลยครับ คงจะเป็นอย่างนั้นครับ เวรกรรม นี่ตูโดนหลอกมาตั้งนาน เฮ้ยกลับไป <laughs> ลุงไอ้คนโกหก ลุงบอกตู้ผิดอะไรแล้วเนี่ยหลานเอ้ย เออ อ้าว ยังกระโดดอีกแค่นี้ อ้าติด อ้าทางออกอยู่ไหน โอ้ทางลึกลับซับซ้อน ซ่อนเงื่อนเอานี่ ไปแล้วได้กระเป๋าใบใหม่ชุดใหม่หมวกใหม่ <laughs> กางเกงใหม่ครบเซตเลย นะครับคุณนางเอกเห็นนี่ต้องตกใจแน่ๆเลยนะครับตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่ อืมมาแล้ว มาเลือกตัวเอง นะครับในสองชิ้นนี้ผมว่า แม่ลูกคู่นั้นนั้นต้องการอะไรสักชิ้นหนึ่งแน่นอนเลยครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งพักก่อนลืมมอง เฮ้ยจะ โอเคมาแล้วจ้า เอาของมาแล้วนะตัวเอง ต้องการอะไรหรือเปล่า เอามาแล้วครับสองชิ้น ไม่รู้เอ่อคุณแม่คุณลูกต้องการอะไร นะครับ อ้าว อ๋อหรือว่าเราเราต้องเลือก นี่เปล่า ไม่ใช่เหรอ เนี่ย เอ๊ะ คือให้ เจก่อนนะครับ ให้เขาสิ เอา ทำไมให้ไม่ได้อะครับ คุณต้องการอะไร เอ๊ะหรือว่าจะต้องให้ผู้หญิงครับส่งผ่านคุณผู้หญิง คนนี้ครับ ผ่านคุณเธอ อ๋อ โอเวนครับ อ๋อขนมครับอืมอร่อยจังเลยคอนดอมอันเนี้ยเออน้องน้องมันเป็นถุงยางครับมันไม่ใช่เอาไว้กิน นะครับน้องบอกไม่สนใจค่ะแดกทั้งนั้น
ありがとうございます。
ขอบคุณมากเลยนะคะวีหอมาวุ้ย โอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับไดโจบุนี่แปลว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับศัพท์วรรณคำ ศัพท์ญี่ปุ่น เอ๊ะไปเอาเลื่อยมาจากไหนครับ ใช้แขนนะครับใช้แขนเป็นเลื่อย <laughs> โอ้ เยสแม่ลูกรอดวุ้ย
遅くなってごめんな。
โอ้ โชคดีจริงๆเลยนะ โยกาตะแปลว่า
家内と娘が世話になったね。
เอ่อโชคดีหรือว่าอะไรประมาณทำนองนี้นะครับ
ありがとう。君たちもヘリに乗ってくれ。
เออ
何言ってる。このヘリじゃ。
อะไรครับ
え？あと一人。
それじゃあ、本庄。
え？
อะไรครับ
何言ってる。
เอ้า เอ้า ไม่ไม่ขึ้นไปด้วยอะครับ
それじゃあ、私たちも行きましょうか。
เอ้าฮอมารับถึงที่แล้วไม่ขึ้น เอ๊ะหรือว่าฮอมันคนเต็มครับเพราะว่าแม่กับลูกคู่นั้นก็ขึ้นไปนะครับ ก็ก็เกาะไปก็ได้นี่หว่า <laughs> โอ้ช่างเถอะ เอ้าแล้วไปทางไหนอ่ะอ๋อเรามาช่วยแม่ลูกคู่นี้ก็ต้องไปทางนั้นสินะครับ เพราะว่าเราช่วยเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ต้องหาทางดิ้นรนกันต่อไป โอ้ วิ่งสักหน่อย ไม่เสียหลาย โอ้จ๊ะจ๊ะจ๊ะผิดทางผิดทางเกือบแล้วไงครับเกือบใจลอย <laughs> วิ่งตรงไปเลย ตกเหวตายพอดีครับ อืม มา ตรึง อ๋อ save โอเค save ไปเลย เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ save นะครับตีสองเหรอตีสองครึ่งหรือบ่ายสอง เอ๊บรรยากาศน่าจะประมาณบ่ายสองมั้งครับแต่ว่าเป็นบ่ายสองที่ ค่ำเอ้ยที่ฟ้านี่เต็มไปด้วย เอ่อ ฟ้าสีครามเนี่ย ฟ้าครามเลยทีเดียว มีเสื้อเออจะ อืมสูทอีกแล้ว คือ อะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่สูทนะครับ ได้เปล่าครับ อาหารก็ก็ดีนะ นี่มีข้างบนครับ เราขึ้นเอาไม่ได้ครับทางปิดไว้อยู่ เดี๋ยวเอาขึ้นไม่ได้ หรือว่าต้องเดินอ้อมอ้อมโลก เอ้ยต้องมีของด้วย ชุดเปล่า ชุดอีกแล้วชุดเยอะอะเนี่ย เออดีนะมันลุ้นดีนะว่าจะเป็นชุดอะไร เยส ลายนี้ก็สวยเนี่ย แต่ไม่เอาไม่ใส่อันนี้แหละผมชอบ อื้อหือกระโดดเงียนอีกแล้ว โอ้ นะครับโอเคตรงนั้นก็มีของ เออเจอ ฮึเจอ เสื้อ อีกแล้วครับเย้ โอ้มาแฟนตาซีเลยคอสเพลย์ใช่ป่ะเนี่ย อืม ไม่ใส่ครับ นะครับถึงผมบอกว่าเออจะใส่แบบตลกตลกบ้างนะครับแต่ว่าเอาแบบที่มัน ไม่เกินไปนะครับเอาแบบแค่ที่หัวหรือหรือที่มือที่เท้าก็พอแล้วนะครับแต่ที่ชุดนี้ขอแบบเท่ๆสักหน่อยก็ดีเนอะ เนี่ยจะได้รู้ว่าเออตัวเป็นพระเอกเอ้ยต้องมีของเลยเว้ยเกือบเดินเพลินเดินเลยไปแล้ว หมวกสีแดงครับ เฮ้ยเออ ขาเดาะเลยทีเดียว อืมเกือบลืมแล้วเกือบมองไม่เห็นแล้ว มันคือ เคมชีส ครับ ไม่น่ากลับมาเอาเลย นะเนี่ย อ่ะเดินทางนี้ดีกว่านะครับทางมันไม่ครุขระ เฮ้ยเจ๊อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเดินกลับมา เออช่างเถอะ นะครับ เฮ้ยตรงนั้นมีทางเข้าอุ้ย เหมือนจะเป็นโรงเรียนนะครับเป็นมันมีรั้วด้วย เอ้ยเฮ้ย มันเหมือนกับ อะไรครับมันเหมือนกับมีโดมเล็กๆนะครับเป็นเต็นท์ มีเต็นท์มีแคมป์ด้วย อืม โรงเรียนนะครับ มองโอ้โห คนรอดชีวิต
ここが避難所。
ไว้คนรอดเยอะจุงเบย อย่างนี้ก็อยู่สองสองต่อสองไม่ได้แล้ว
さっき無事だったのね。
อืมอะไรอะหันหน้าพร้อมมันด้วย อะไรอะ
人手が足りないの。あなたも手伝って。
เหมือนกับเอ่อคุณนางโดน
ええ。
โดนเอาไปช่วยเอาไปช่วยเลยโอ้ เซ็กซี่ เป็นอาจารย์หรือเปล่าเนี่ย
中間法都の記者で、
นะครับ
君どこ？
เซ็กซี่ผมสั้นด้วย เออ
なるほど。
ไว้หมวกเธอน่ารักดีนะ
破壊戦、どうやら西、ありがとう。
อยากได้จัง
この地震の被害。
อืม
もっとも。
กว่าจะคุยเสร็จ กดจนนิ้วนี่ คุดหมดเลย อ่าคำแนะนำเยอะเยอะไปไหนประมาณว่าเออสาวๆเยอะนะเป็นเหมือนกับลิสต์รายชื่อ แนะนำสาวๆโอ้โห สวรรค์ฟาร์มของ นะเหมือนเล่นเกม WarZ แล้วแบบมีของ drop อยู่ตรงหน้าโจ้งๆเลย เยอะซะด้วยเสื้อผ้าด้วย เอาเสื้อผ้าก่อน วับว้ายชุดนอนเอ้ยไม่ใช่ มันเป็นเอ้ยไม่ใส่ โอ้นี่มันชุดเอ่อเขาเรียกอะไรนะชุดวอร์มครับ ไม่ใส่ครับ จะใส่เซ็ตกาว อะไรเนี่ย เอ เอาไอ้นี่ก็ได้อะ นะครับ เอ้ยนี่มัน นี่มันฟาร์มอย่างสนุกกันเลยทีเดียว ฟุบ ขวดน้ำน้ำกระป๋องน้ำผลไม้กระป๋องนะครับ แล้วก็โอ้โหส้ม แล้วก็อะไรเนี่ยช็อกโกแลตอ่ะ ช็อกโกแลตนะครับแหมเดาถูกด้วยเห็นเล็กๆอย่างนั้นก็ นี่ก็เป็นน้ำ เก็บให้หมด ช่วงฟาร์มได้ฟาร์มดี ต้องที่แคมป์คนตอนนั้นคนอื่นเขากำลังลำบากนะเก็บไว้ที่เราคนเดียวก็พอแล้ว <laughs> โอ้เข็มทิศอีกชัวร์เลยไม่เอาไม่ใส่ นะครับแค่นี้ก็ลกจะตายอยู่แล้ว ช่วงฟาร์มได้ฟาร์มดี อืม เฮ้ยมีกระเป๋าใหม่ๆอ๋อ อันนี้เหมือนกับเป็นข้าวปั้นนะครับผมเคยกินอยู่ที่โลตัสนะไปซื้อมาแพงชิบหายเลย อุ้ยน้ำหนึ่งลิตรปะเนี่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆขวดใหญ่ เช็คของหน่อยของโอ้โหเหลืออีกห้าช่อง ใกล้เต็มแล้วนี่ว่ะ อ๋อห้าร้อยกับสามร้อยนะครับสามร้อยนี่มัน เล็กนิดเดียวเอง อันนี้อะไรครับเนี่ย ขนมเหรอ น่าจะขนมอันนี้รองเท้า อืมรองเท้าเหมือนกับรองเท้าพยาบาลมั้ง นี่ชุด ชุด ก็ ใช้ได้ ใส่ไปเลยแล้วกันนะ อ่าพอจะดูดีหน่อยนึง แต่ <laughs> หมวกขอเถอะนะครับเริ่มขัดลูกตาแล้ว อ่ะ ถอด ยังมีอีกเยอะไม่เป็นไรครับช่วงฟาร์มของนี่แหละ เราจะฟาร์มอย่างสบายใจนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่นะว่ามีของให้ฟาร์มเยอะเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าในในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมว่าต้องลำบากแน่ๆเลย ลำบากเรื่องค่า stamina ชัวร์ครับผมรับประกัน confirm ถึงได้มีน้ำมีอาหารอะไรซะเยอะขนาดนี้ โซดาครบชุดเลย med kit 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 ที่รักและห่วงใย ต้อง med kit เท่านั้น หมวก ไม่เอาไม่ใส่ รองเท้า รองเท้าหนังเจอสักทีแต่เราเปลี่ยนใจนะครับเราจะไม่ใส่สูทแล้ว ซะงั้น โอเคไปนั่ง save ดีกว่า เออ โอเคครับสำหรับเอ่อ Zettai zetsumei toshi 3นะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะไว้ต่อ part หน้า นะครับ